พัฒนาความมั่นใจแบบไม่ต้องเฟก 1. ยอมรับคุณค่าในตัวเอง หัวใจสำคัญคือการตระหนักว่าคุณมีคุณค่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอยู่แล้ว โดยไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร หรือต้องพิสูจน์ตัวเอง การรู้จักจุดแข็งและยอมรับจุดอ่อนอย่างเปิดใจ จะทำให้คุณกล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง 2. พัฒนาความสามารถต่อเนื่อง ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณมีความสามารถและเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ ลงทุนในตัวเองด้วยการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ 3. ลงมือทำและเรียนรู้ ความมั่นใจไม่ได้มาจากการคิด แต่เกิดจากการลงมือทำและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การกล้าที่จะลงมือทำแม้จะกลัวหรือไม่สมบูรณ์แบบ ก็เป็นการสร้างความมั่นใจแล้ว ทุกครั้งที่คุณลองทำอะไรบางอย่าง แม้จะล้มเหลว ก็ยังถือเป็นบทเรียนอันล้ำค่า